ในช่วงเดือนที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสได้เข้าไปทดสอบเกมช่วง Tech Test ของเกม ARC Raiders วันนี้จึงอยากมาแชร์ประสบการณ์เรื่องที่น่าสนใจของเกมนี้กัน สำหรับ ARC Raiders เป็นเกม Extraction Shooter ที่ให้เราเข้าไป loot ของและออกมา ในมุมมองแบบ ที พี เอส หรือมุมมองบุคคลที่ สาม โดยเกมจะนำเสนอโลกที่เต็มไปด้วยเหล่า ARC จากกลปริศนาที่เข้ามาไล่ต้อนมนุษย์ให้หลบหนีไปอยู่ใต้ดิน มีเพียงเหล่า Raider ผู้กล้าเท่านั้น ที่ขึ้นมาแย่งชิงทรัพยากรที่หลงเหลืออยู่ ไม่ว่าจะจากเหล่า ARC หรือเหล่า Raider กันเอง ในตอน Tech Test ที่ผมได้เข้าไปทดสอบ มีแผนที่ให้เล่น สาม แผนที่ ซึ่งแต่ละแผนที่ก็จะมีโหมด Night Raid ที่ให้เราลงไปในแผนที่ตอนกลางคืน แล้วเพิ่มโอกาส drop ของไอเทมหายาก รวมถึงระดับความยากก็จะเพิ่มขึ้น แต่โหมดนี้จะมาแบบจำกัดเวลา วนกันไปแต่ละแผนที่ สำหรับจุด Extraction หรือจุดออกภายในเกม จะมีด้วยกัน สอง แบบ นั่นคือแบบบังเกอร์ที่ต้องเรียกออกมา มันจะใช้เวลาและเสียงดัง และแบบรถไฟใต้ดินที่ต้องกดเรียกเหมือนกัน ซึ่งจุดออกรถไฟใต้ดินนี้มันจะแคบและเสี่ยงเอามากๆ จุดออกจากแผนที่แต่ละแผนที่ก็จะแตกต่างกันไป และมีเวลาจำกัด หากหมดเวลาที่กำหนดของจุดนั้น ก็จะไม่สามารถใช้จุดนั้นออกได้ ในส่วนของศัตรูก็จะมีหลายประเภท ตั้งแต่ศัตรูที่เป็นหน่วยโดรลาดตระเวนแบบธรรมดา ไปจนถึงหุ่นรบที่เรารับมือแทบไม่ไหว ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีความสามารถและจุดอ่อนที่แตกต่างกัน สิ่งเหล่านี้เราต้องเรียนรู้และจดจำเอาเอง ว่าควรรับมือกับศัตรูตัวนั้นยังไง ซึ่งมันก็จะแตกต่างตามสไตล์การเล่นของเราอีก ไม่ว่าจะเข้าไปยิงแหลกกับศัตรูทุกตัวที่เข้ามา หรือพยายามหลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุด ทุกอย่างล้วนมีผลดีและผลเสีย เพราะการตัดสินใจโจมตีหรือโดนโจมตีก่อน นอกจากล่อศัตรูพวก ARC มาเพิ่มแล้ว ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ล่อตาล่อใจเหล่า Raider ทีมอื่นที่เป็น player ให้เข้ามาแจม รวบของทั้งหมดของเราไป ตามแบบฉบับของเกม Extraction เพราะอย่างนั้นสิ่งที่เราจะแนะนำเลยคือปะทะเมื่อจำเป็นเท่านั้น การ loot ของในแผนที่จะถูกทำให้กลมกลืนกับสถานที่นั้นๆ ของต่างๆจะไม่ถูก drop บนพื้นซะทีเดียว แต่จะถูกจัดวางไว้บนโต๊ะ ล็อกเกอร์เก็บของ ลิ้นชัก ซากรถ ตู้เก็บของ หรือที่อื่นๆ ให้เรางัดแงะ ภายในเกม ไอเทมจะมีจุด drop ที่ไม่ดูเด่นจนเกินไป เข้ากับธีมของเกมและบรรยากาศภายในเกม การออกแบบช่องเก็บของสิ่งของต่างๆ ทั้งของหายาก ไอเทมต่างๆ ภายในเกมของ ARC Raiders ถือว่าเข้าถึงง่ายและเข้าใจง่ายกว่าเกมประเภทเดียวกัน การจัดเก็บไอเทมไม่ว่าจะเป็นไอเทมแบบไหน ก็จะกินพื้นที่เพียงหนึ่งช่องกระเป๋าเท่านั้น การบริหารจัดการช่องของกระเป๋าก็เลยดูง่ายขึ้น ไม่ได้ซับซ้อน แต่มันถูกโยกย้ายกลายเป็นการบริหารจัดการน้ำหนักแทน ไอเทมแต่ละชิ้นก็จะมีน้ำหนักที่แตกต่างกัน ซึ่งเราสามารถแบ่งน้ำหนักได้มากหรือน้อย ก็ขึ้นอยู่กับกระเป๋าของเรา การจำแนกประเภทไอเทมภายในเกมทำออกมาให้ดูง่าย โดยจะเป็นไอคอนเล็กๆด้านซ้ายล่าง แสดงถึงประเภทต่างๆ เช่น เป็นรูปประแจหมายถึงสามารถใช้เป็นชิ้นส่วน craft เป็นรูปเพชร ของชิ้นนั้นสามารถนำไปขายได้ราคาดี ไอเทมในเกมนี้แทบจะทั้งหมด สามารถนำมา craft ต่อยอดเป็นชิ้นส่วน หรือของที่ใช้งานได้ทั้งหมด ตรงนี้แหละครับ ที่เราคิดว่ามันทำให้เกมนี้ดูแตกต่างจากเกมประเภทเดียวกันเกมอื่น เราสามารถที่จะค่อยๆหาของ craft มาทำของที่เราต้องการได้ รวมถึงในแผนที่ยังมีแบบแปลน ซึ่งเป็นสูตร craft ไอเทมพิเศษ หรือของบางอย่างที่ไม่มีปลดล็อกในระบบ Progression ระบบ Progression ของเกมเองก็เป็นสิ่งที่เป็นจุดเด่นเอามากๆ ซึ่งมันก็จะเกี่ยวเนื่องกับระบบการ craft ของไอเทมและ quest เจ้าระบบ Progression ในเกมนี้จะดำเนินไปในรูปแบบของ quest และการ craft ของ ในส่วนของ quest ก็จะไม่ได้เป็นอะไรที่ทำยากมากนัก บางครั้งแค่เราลงไปเล่นไปถึงสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง และกลับออกมาก็ถือว่าผ่านแล้ว และส่วนใหญ่เราก็จะได้ของรางวัลเป็นพวกไอเทมซะมากกว่า ไอเทมบางชิ้นมันก็จะนำไป craft ต่อได้ มาทำเป็นปืนหรืออัปเกรดของ ในส่วนของ Progression ที่เป็นหัวใจสำคัญของเกมนี้นั่นคือการ craft เราจะมีห้องส่วนตัวที่เราจะนำของที่เราได้มาทำโต๊ะ craft ต่างๆ อัปเกรดโต๊ะ craft ให้เราสามารถทำของที่ tier สูงขึ้น อันนี้แหละคือหัวใจสำคัญของเกมนี้ ที่ทำให้เกมนี้มันเข้าถึงง่ายขึ้น เราสามารถที่จะ craft ของแทบทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง นอกจากนั้นเกมยังมีผู้ช่วยเป็นไก่ ที่คอยจะเก็บของในทุกรอบการเล่นของเรา ไม่ว่าเราจะตายกลับมาหรือรอดกลับมา เจ้าไก่ตัวนี้ก็จะให้ของเราในทุกรอบ เพียงแต่จะน้อยลงหากเราตาย ของที่ได้ก็จะเป็นไอเทมพื้นฐานที่เราใช้ craft บ่อยๆ และบางครั้งก็มีโอกาสที่จะได้ของที่ rare ขึ้นด้วยเหมือนกัน นอกจากการอัปเกรดโต๊ะแล้ว ตัวละครของผู้เล่นก็จะมีการอัปเกรดตามเลเวลด้วยเหมือนกัน ซึ่งเมื่อ level up ขึ้นก็จะได้ skill point มาอัพ skill ที่ถูกแบ่งเป็น สาม สาย สาย Survival สายค้นของเร็วเก็บเสียงเงียบทุกการกระทำ สาย Mobility เคลื่อนที่ผ่านอุปสรรคอย่างรวดเร็ว สาย Conditioning สายถึกที่มี Stamina เยอะ แต่ละสายมีความโดดเด่นที่แตกต่างกัน สามารถอัพได้ตามสไตล์การเล่นของแต่ละคนเลย แต่ถ้าหากให้เราแนะนำสำหรับคนที่เล่นเกมนี้ Stamina ในเกมนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นการไปสาย Conditioning น่าจะมีประโยชน์ที่สุด ระบบการ play ในเกม ARC Raiders น่าประทับใจเอามากๆสำหรับเกมที่ทำออกมาในธีมโลกแบบนี้ มันไม่ได้ดูเบาหวิวจนเกินไป มันหนักแน่นทั้งแรงถีบ เสียงปืน ที่ถูกออกแบบให้มี character เฉพาะตัวของแต่ละกระบอก ที่หากเราได้ยินเสียง ก็พอที่จะแยกได้ว่ามันเป็นปืนประเภทไหน ต้องบอกเลยนะครับว่าการ play ของเกมนี้มันไม่ได้ทำให้ดูเวอร์หรือแฟนตาซี มันออกไปทางความสมจริงและหนักแน่น มันเป็นการ play ที่เล่นสนุกที่ทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงมันได้ง่ายๆ เพียงแต่ต้องรู้จักกับปืนประเภทนั้นๆดีพอ สำหรับสิ่งที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษในเกมนี้นั่นคือ การออกแบบงานศิลป์ที่เขาออกแบบมาได้สวยงามมากๆ ทั้งธีมของเกม ศัตรู แผนที่ อาวุธ รวมถึงชุดต่างๆของตัวละครของเรา ซึ่งทุกอย่างมันถูก setting ในโลกที่หุ่นยนต์ขับไล่มนุษย์ให้ไปอยู่ใต้ดิน เหลือเพียงเศษซากอารยธรรม และเหล่า ARK ที่คอยลาดตระเวนไปทั่ว ทุกอย่างมันดูเป็นงานออกแบบของเกมระดับ Triple A ที่ตั้งใจทำออกมา และยังมีเรื่องการทำเสียงในเกม ที่เราสามารถบอกได้เลยนะครับว่า ทีมงานทำออกมาได้ดีมากจริงๆ เสียงของปืน หุ่นยนต์ เสียงของฝีเท้า หรือแม้แต่เสียงของบรรยากาศ ทุกอย่างมันลงตัวมากๆ การระบุทิศทางของเสียงปืนสำหรับเกมนี้ แทบจะหาจุดติไม่ได้เลย มันชัดเจนทั้งทิศทางและระยะคร่าวๆ ของแหล่งที่เกิดเสียง ซึ่งมันถือเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับเกมแนว Extraction และในเกมยังมีลูกเล่นการใช้เสียงก้องเมื่ออยู่ในพื้นที่อาคาร ช่วยเพิ่มอารมณ์ในการเล่นร่วมได้ดีขึ้นไปอีกขั้น สำหรับณตอนที่เราได้มีโอกาสเข้าไป Tech Test ผมสามารถรับรองได้เลยครับว่า ARC Raiders พร้อมเต็มที่แล้วสำหรับการเปิดให้เล่น ทั้งเรื่องของงานภาพ gameplay การออกแบบต่างๆ Performance เองที่เราได้สัมผัส ได้เล่นเกมในช่วงเวลาหลายชั่วโมง แทบจะไม่มีอาการกระตุก และไม่กินสเปคอย่างที่คิด ลงตัวทุกอย่าง เหลือเพียงแค่ปัญหาบั๊กเล็กๆน้อยๆและปัญหาทางด้านเซิร์ฟเวอร์เท่านั้น ที่ต้องแก้ไข สำหรับใครที่รอเกมอยู่ มีข่าวว่าเกมจะมีข่าวอัปเดตในวันที่ เจ็ด มิถุนายน ในงาน Summer Game Fest หรือณตอนที่คลิปนี้ลงไปแล้ว เราก็น่าจะได้ทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวันเปิดให้เล่น รวมถึงเกมจะเป็นเกมเล่นฟรี หรือต้องซื้อเพื่อเข้าไปเล่น พวกเรา The Glory Game หวังว่าข้อมูลที่เรานำมาแชร์จากประสบการณ์การเล่นในช่วง Tech Test จะมีประโยชน์กับคนที่สนใจเกมนี้กันอยู่ วันนี้ลาไปก่อน ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามช่องของพวกเราไว้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ